ดีค่ะ ไอ้แมวได้ต้นไม้มาสองต้นนะคะหลานสาวเอาไม้ ต้นหลิว ก็เรียกต้นหลิวนะคะดอกสวย
บอกกันบอกกัน
ดอกเล็กๆต้นหลิวกับต้น ถุงเงินถุงทองนะคะแต่หน้าว่านอนเชี่ยจะแล้ว นอนเชี่ยถุงเงินถุงทองไอ้แมวจะแล้ว เชี่ยถุงทองนะคะ ถุงเงินยังไม่เชี่ยตี แต่กินกิน ตุงตุงเงินที่เรื่องแต่แล้ว กินตุงทองแต่แล้วจะรวย ไอ้แมวได้มาแล้วนะคะตุงเงินตุงทอง
จริงไหม
น้องมันล้านก่อไม้ตามต้นเนอะ
จะตามแม่ลูก
ตอนไหนได้อีกต้นไง
ไม่ออก ตามไม่ได้ แบล็ค ดี เอ้ย เหลือนิดนึง
ไอ้แมวลืมเจอไม่รู้ว่าตอนไหนได้ตอนเลี้ยวนะคะ ช่วยมาก
เอ้ย ไม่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 ตายไปเลย
ล้านเอามาให้เรียกว่า สามตอน
ไปแล้วไม่ดูนะ เดี๋ยว ดูนี่โดนได้
ตอนเลี้ยวตอนหนึ่งอะแล้วก็ตุ้งเงินตุ้งทองตอนหนึ่ง อืมเนาะ
อะไรต้นไม้ตรวจกับเดี๋ยวจะมากินตั้ง
แม่ตักไม้ตรวจนะครับ
ดอกด้วยบอก
ดอกด้วยนะครับ
นี่
มันไม่จำอะไรนะครับผู้ชม
นี่นี่ตอนเลี้ยวที่หมวงนะครับ
ตรวจวันที่สอง
อันดูที่หมวกนะครับผู้ชมเดี๋ยวตามมา อืมมันจับได้นะครับผู้ชม
จับงูนะครับ
อืม
มันจับได้นะครับ
ไม่มีน้ำแดงนะครับ
มันเป็นกล้องตรวจนะครับมันไม่แปลงนะครับ ไปเลย ไปบ้าน ไปกันไปกัน
ตอนเลี้ยวนะคะตอนเลี้ยว
ลูกยิงนี่มันไม่ออกนะ นี่มันดูจริงมันไม่ออกจากอันเลย และบุ๋ง
ร้านร้าน ร้านเจ้ากับร้านเบาไม้นะคะ
นี่ครับผมก็ไปเลย
ไอ้โน่อีกตอนหนึ่งนึกออกแล้วตอนเศรษฐีเรือนนอก
แยะ โอ้มีกันเลย
ต้นเศรษฐี เรือนนอก
อุ้ย
ดอกเต็มไปหมดเลยเร็ว
อุ้ยเว้ย มันไม่ไม่ไม่ วิ่งมาเลย ที่เรากลัวไปแต่วิ่งเรากลัว กลัวแต่ยังมันเกลียแล้วไอ้ว่านนดิน ไม่ฟังแล้ว เว้ย วัดดีครับ ครับพี่นี่มาพี่นี่ป้ามาเล่นต้นไม้ตรวจกับผู้ชม
เอา
มันช่วยได้นะครับ
ตอนเลี้ยวกลับตอนเลี้ยว
ต้นเลี้ยวกับมันช่วยมากับต้นเลี้ยว ต้นเลี้ยวมันมีกับ ดอกที่ม่วงกับ นกกล้วยเทียนที่แดงกับ กิน
ที่
กินปูกับ ทำที่อะไร
ที่แดง
ที่แดงนั่นนะครับที่แดงนู้นที่แดงนั่นที่แดง เอ็มที่แดงกับ ที่จุปูกับเนี่ยที่แดง ก็นี่ที่แดง เจ็ด นั่นน่ะที่อะไร แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อกี้ไม่ได้ว่าติดเนี่ย